วิธีคิดสำคัญกว่าวิธีการรู้ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณจะเริ่มต้นทำออนไลน์หรือทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณมีความคิดที่ว่าคุณคงไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จ คุณมันไม่เก่ง คุณเรียนมาน้อย คุณไม่ฉลาดนะคะ คุณนะคะไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้เลย เพราะต่อให้คุณนะคะ ลงมือทำหนักขนาดไหนนะคะ การลงมือทำของคุณมันจะไม่มีผลอะไรเลย เพราะความคิดของคุณ คุณเชื่อไปแบบนั้นว่าคุณคงไม่มีทางที่ประสบความสำเร็จนะคะ กลับกันนะคะ ถ้าคุณมีความเชื่อที่ว่าคุณสำเร็จได้แน่นอนนะคะ คุณเชื่อว่าทุกอย่างที่คุณลงมือทำมันเป็นไปได้ เมื่อมีคนทำได้ ฉันทำได้สิ ฉันเชื่อว่ามันสำเร็จได้อย่างแน่นอน คุณจะมีพลังในการไปต่อ คุณจะมีพลังในการลงมือทำ